สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา 1 บาทนะครับที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับ กับตะขออเนกประสงค์นะครับ ราคา 1 บาทจ้านี่โอเคนะครับ ถ้าเทียบกับราคา 1 บาทนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะจ๊ะเห็นไหมครับมี 1 2 3 4 ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถนะครับเกี่ยวนะครับได้ 4 ชิ้นนะครับ ก็ดูในรูปโฆษณานะครับ ก็ เขาจะใช้เป็นเนี่ยไอ้อะไรผ้าพันคอนะครับ แต่ถามว่าประยุกต์ใช้กับไอ้ตรงนี้ได้ไหมได้นะจ๊ะนี่ที่เป็นไม้แขวนเสื้อนี่มาแขวนนี้ได้นะครับ แต่ไม้แขวนเสื้อเนี่ยก็จะแขวนได้2ด้านนะครับ ก็คือว่าด้านนี้กับด้านนี้นะครับ มันจะแขวนไม่ได้4อันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะชนกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าจะแขวนเสื้อนะ อย่าใช้อันใหญ่นะจ๊ะมันหนักพยายามใช้อันนี้นะครับนี่ที่เป็นแบบธรรมดานี่เห็นไหมอันแบบด้ามเล็กๆนะครับ มาแขวนก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคุณใช้อันนี้นะ เพียงว่ารับน้ำหนักไม่ได้อะมันจะเป็นแบบดูอะไรเนี่ยหนักเกินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้อะไรที่แบบเป็นไอเนี่ยอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตามที่รูปของเขาเขียนมาก็ได้นะครับ ก็เป็นอะไรไอ้ผ้าพันคอนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ได้ทั้งหมด4ช่องนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะพลาสติกก็ค่อนข้างเนี่ยเกรดดีนะครับเทียบกับราคา1 บาทถือว่าคุ้มมากอีกตัวหนึ่งนะครับ กับของตัวนี้นะจ๊ะก็เดี๋ยวใครสนใจพี่ก็จะทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วก็ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นราคา 1 บาทด้วยนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับของราคา 1 บาทอะไร มันแป๊บเดียวอ่ะ มันแป๊บๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย1 บาทนานๆแต่เดี๋ยวนี้1 บาทแป๊บเดียวนะครับ ดังนั้นก็รอจังหวะนิดนึงนะจ๊ะ ก็ซื้อให้ถูกจังหวะนะครับ มันจะได้ของราคาที่มันถูกนะครับกับ 1 บาทนะครับ โอเค ใช้งานได้ดีนะครับกับของตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ประยุกต์เป็นไม้แขวนเสื้ออย่าลืมนะครับใช้อันนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆอ่ะเป็นผ้าพันคอนะครับ ที่ดูในรูปอ่ะ แต่พี่ก็มาใช้อย่างนี้ไง เพราะมันเพิ่มพื้นที่นะครับ ในที่เกี่ยวของเรานะครับ ให้เพิ่มการเก็บผ้าได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะจ๊ะ คุ้มอยู่ครับกับของตัวนี้นะจ๊ะ โอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ